รูปร่างของดอกบัวก็คือรูปร่างหลักๆในการออกแบบลายไทยนะครับ ดอกบัวตามธรรมชาติก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ ถ้าดอกบัวลักษณะทรงพุ่มอย่างนี้ พุ่มๆป้อมๆอย่างนี้ จะชื่อว่าบัวสัตตบงกช ลักษณะแบบนี้นะ ลักษณะเป็นพุ่มอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะยืดยาวขึ้นมาอีกหน่อยนึง ยืดสูงยาวขึ้นมาอีกประมาณนี้ น่าจะเป็นดอกบัวอะไรครับ เห็นกันบ่อยๆครับ เรียกว่าบัวหลวง บัวหลวงนะครับ ลักษณะแบบนี้นะ ใกล้เคียงกับสัตตบงกุฎแต่ว่ายอดยาวยืดขึ้นมา แล้วก็จะมีดอกบัวอีกที่ยืดยาวขึ้นมาอีกครับ ทรงยาวแบบนี้ ตามห้วยหนองคลองบึงก็เยอะนะ ตามสระบัวอะไรครับ บัวสาย ชื่อเป็นทางการว่า บัวสัตตบุตร ชื่อของเขานะครับ ลักษณะรูปร่างของดอกบัวนะครับ ก็คือแหล่งที่มาของการออกแบบลายไทยนะครับ ก็คือสามเหลี่ยมกับวงกลมอยู่ด้วยกันนั่นเองนะ วงกลมตรงไหนก็นี่ไงครับ วงกลม สามเหลี่ยมตรงไหนก็นี่ไงสามเหลี่ยมครับ เป็นสามเหลี่ยมนะ นี่ก็วงกลมเหมือนเดิม สามเหลี่ยมก็ยืดสูงขึ้นมา เห็นไหมครับ สามเหลี่ยมกับวงกลมอยู่ด้วยกัน นี่ก็วงกลม นี่ก็สามเหลี่ยมยืดยาวสูงขึ้นมาอีกนั่นเอง สรุปก็คือวงกลมกับสามเหลี่ยมนั่นคือรูปร่างหลักของการออกแบบลายไทยนะครับ เมื่อผมเห็นโครงสร้างของบัวสัตตบงกชนึกถึงลายอะไรครับ ถ้าเราจะวาดลายไทย ผมจะนึกถึงลายนี้นะ ใส่ไส้เข้าไป ย่อส่วนดอกบัว หน้าตาเดิมๆแหละเพียงแต่ย่อส่วนลงมาอยู่ข้างใน เรียกว่าไส้ในนะครับ บากตรงนี้ ลายอะไรครับ กระจังตาอ้อยนั่นเองนะครับ กระจังตาอ้อยนะ กระจังตาอ้อย ใส่เส้นจริงก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะ บากเป็นตัว S เห็นไหมครับ ขาชนกันแล้วค่อยอ้ากว้างออก เส้นโค้ง ซ้ายขวาให้ได้ สมดุลแบบสมมาตรเท่ากัน ไส้ในครับ เติมไส้เข้าไปอีก เพื่อให้ลายดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะซ้ายขวาพยายามให้เท่ากัน พอได้นะครับก็ตกแต่งรายละเอียดไปอาจจะ เส้นแรนะครับนี่คือเส้นแร ก็ทำให้ลายดู ละเอียดมากขึ้นแล้วก็ดูสวยงามน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ กระจังตาอ้อยลายพื้นฐาน ใครๆก็วาดได้นะครับง่ายๆนะต่อไปบัวหลวงครับผมเห็นบัวหลวงโครงสร้างแบบนี้ผมจะนึกถึงลายนี้เลย ต่อลงมาข้างล่าง นึกถึงลายอะไรครับ พุ่ม ข้าว บินนั่นเองนะครับ พุ่มข้าวบินมา ลงมือกันเลยครับง่ายๆนะโครงสร้างไส้ข้างใน เหมือนโครงสร้างข้างนอกครับ สี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นเองนะครับ แต่เราจะปรับให้เส้นโค้งตรงเหลี่ยมตรงนี้เป็นเส้นโค้งดูซ้ายขวาให้เท่ากันนะ เอาแบบง่ายๆนะครับพื้นฐานนะ พอเราได้ไส้ในนี้ก็แบ่งกลีบออกมากลีบบนกลีบยอดนะครับ กลีบข้างซ้ายและขวา กลีบล่างนะครับก็จะมีอยู่4กลีบนั่นเอง และตรงนี้ช่องว่างตรงนี้กลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงนะครับ ตัว S เพิ่มรายละเอียดด้วยการ ย่อส่วน ใส่ไส้นั่นเองนะครับแบ่งครึ่ง ของเส้นนี้เป็นการบากใส่ไส้หน้าตาเหมือนเส้นรอบนอกของเขา ดูซ้ายขวาให้เท่ากันนะ บากแบ่งครึ่งเส้นบากด้วยตัว S ใส่ไส้ครับ บาก ซ้ายขวาเท่ากันไหมผมพยายามให้ได้เท่ากันนะ มาใส่เส้นจริงครับโค้งแอนนิดนึงจะได้ดูอ่อนหวาน S เห็นไหมครับ S เล็ก เรียกว่าบากเข้านั่นเอง ใส่ไส้ ไส้ใน ผมต้องดูตรงๆอย่างนี้มันถึงจะ ดูออกแต่ก็จะบังคนดู ถ้าไม่หยุดกึ่งกลางมันก็จะทำให้รูปร่างบิดๆเบี้ยวๆเพราะมุมมองมันไม่ตรงครับ ผมจะพยายามอยู่ตรงๆแต่ก็จะมีปัญหาบังผู้ชมนั่นเองนะครับ บากเข้าเห็นไหมครับ ใส่ไส้ กลีบล่างบากเข้า บากเข้า ใส่ไส้ครับ กลีบเลี้ยง เรียบร้อย พื้นฐาน พุ่มเข้าบินนะครับ พุ่มเข้าบินแบบนี้เราเรียกว่าพุ่มเข้าบินใบเทศนะครับ มีลักษณะเป็นใบๆ ตกแต่งรายละเอียดด้วยเส้นแร่ ทำด้วยความรวดเร็วนะครับ อาจจะไม่ประณีตนะ ทำเพื่อให้เห็น ลวดลาย คร่าวๆที่เป็นพื้นฐานนะครับ เอาละ ผมนึกถึงลายนี้เลยเติมขาให้เขา เติมขาให้ครับ ก้านนั่นเองสูงขึ้นมา ขมวดหัวตรงนี้ เป็นโครงสร้างอะไรครับตัวเหงา ลายกระหนกนั่นเองนะครับจะเป็นกระหนกตัวเหงากระหนกตัวเดียวหรือกระหนก3ตัวนะครับเราเรียกว่าแม่ลาย กระหนกนั่นเองนะครับ เราจะ นี่ก็จะ แบ่งให้เป็นกระหนก3ตัวแล้วกันนะครับ ลายพื้นฐานที่ต้องฝึกกันเยอะๆนั่นเองนะครับ ตัวเหงาตัวที่1ตัวเหงาตัวที่2และตัวเหงาตัวที่3ครับ เพิ่มกาบตัวยอด กาบล่างทั้งหมดนี่คือโครงสร้างกระหนก3ตัวนั่นเอง เราจะใช้กระหนกสะบัดยอดนะครับ เว้าบากออกนะตรงนี้สะบัดยอด แหลมค่อยขยายออกมาตามโครงสร้าง บากออกโค้งบากเข้า เว้าบากออก โค้งบากเข้าโค้งบากเข้า เติมไส้ครับ แบ่งครึ่ง กาบสะบัดยอดให้1ครั้งเพื่อความพลิ้วไหวอ่อนหวาน เห็นไหมครับ ตัวยอดเสร็จแล้วต่อไปตัวประกบ บาก เว้าบากออก สะบัดยอด ขยายออกมาบาก เว้าบากออก บากเข้าบากเข้ามาเรื่อยๆยาวเกินไปก็พักสายตาด้วย กาบคาบหลังนั่นเองเติมไส้ กาบหลังครับ ตรงนี้เราก็เส้นขดก้นหอยอย่างนี้ก็ได้ แบ่งครึ่งมาครับ เอาละจะเสร็จแล้วตัวหน้าครับ ตัวเหงาตัวหน้าบาก บาก ตัวนี้บากออกเพราะว่าเป็นเส้นเว้า ส่วนนี้เป็นเส้นโค้งบากเข้า โค้งบากเข้าทั้งหมดนะ แต่บากออกก็ไม่ผิดนะครับแต่ก็เส้นจะไม่สอดคล้องต่อเนื่องกันก็เลยนิยม บากเข้านั่นเองในส่วนของเส้นโค้งครับ กาบสะบัดยอดให้หน่อย บากให้สัก2ครั้ง ใส่ไส้ให้กาบ เรียบร้อยกระหนก3ตัว เพิ่มรายละเอียดด้วยเส้นแรนั่นเองนะครับ แรก็ต้องแรให้ ต่อเนื่องกันนะครับเส้นไม่ขัดแย้งกันนะ